สวัสดีครับผม สวัสดียามเช้าทุกท่านทุกคนนะครับขณะนี้เวลาเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนไป ครับสวัสดีญาติธรรมทุกๆท่านทุกๆคนนะครับยามเช้าๆนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนเลยยามเช้าๆครับ เอาเข้าแถวเลยครับเข้าแถวเลย
สวัสดีค่ะน้องตั้ม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับ อืม สวัสดียามเช้าๆครับทุกท่านทุกคนนะครับ เช้าวันที่ยี่สิบห้านะครับ เดือนมกเอ่อเดือนกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ
ค่ะ ที่ที่กิโลค่ะโรงเรียนปง จ้ะจ้ะ ยี่สิบโรงเรียนปง
ครับเช้านี้อากาศดีนะครับ เช้านี้บรรยากาศ เช้านี้บรรยากาศ ครึ้มๆนะครับเหมือนกับ ฝนจะตกนะครับเนาะเหมือนกับฝนจะตกเลยนะครับ เมื่อบ่มันนี่
บ่คันเมียว่ามีบางเที่ยงกันลูก
เที่ยงก่อนบ่โอเคโอเค ย่างไปอีกกันเนาะสเนาะครับผม
ไปกับรถขนของก่อน
ครับผม
จ้าจ้าจ้า
สาธุครับคุณแม่ ขันเมื่อแล้วนี่มือใดใช่ไหมอีกนี่
จังว่าแม่รักษาขาก่อน
ฮะ
ให้แม่รักษาขาก่อน
รักษาคอก็ขาก่อนเนาะ
หัวเข่าก่อน
ครับผม
จ้าลูก
คุณแม่ท่านจะกลับประมาณช่วงเที่ยงครับ
ชื่นชมบารมีท่านเลยครับผม ไม่ต้องก้มไม่ต้องก้มครับเลยนะ
สวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับยามเช้าๆนะครับเช้าวันที่ยี่สิบห้านะครับเดือนกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับเช้านี้หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฑโฒท่านก็ได้จาริกธุดงค์ออกจากโรงเรียนบ้านธาตุขิงแกงนะครับเช้านี้นะครับ
เอายกของที่จะถวายขึ้นระดับอก
ธุดงค์ธุดงค์มุ่งหน้าอำเภอปงนะครับ
ผมเงยหน้าขึ้น
พี่น้องชาว อำเภอปงเตรียมตัวต้อนรับหลวงตาได้เลยนะครับวันนี้
จับด้วยจับด้วยจับด้วยนะครับผมไม่ต้องก้มหน้าครับเงยหน้าขึ้นครับเงยหน้าขึ้น ดูท่านได้เลยครับดูท่านได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะไม่เห็นท่านนะครับก้มหน้านะ
ครับนี่ก็ญาติธรรมที่ท่าน มารอกราบไหว้ขอพรหลวงตานะครับตอนนี้ออกจากโรงเรียนแล้วนะครับออกจากโรงเรียนบ้านธาตุขิงแกงแล้วนะครับ มุ่งหน้าไปยังอำเภอปง นะครับ ซึ่งจะถึงจุดไหน ท่านจะพักเช้าจุดไหนพักเที่ยงจุดไหนนะครับ ก็ ให้ญาติธรรมติดตามไปเรื่อยๆนะครับผมจะถ่ายทอดให้ญาติธรรมรับชม ตลอดเส้นทางนะครับ การจาริกธุดงค์ของหลวงตานะครับ
คุณหมอก็ได้
ต้องหาที่พึ่งนะ
เอาไม่มองหน้าหลวงตาเหรอ
สวัสดียามเช้าครับทุกท่านทุกคน
เงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้นครับผมดูหลวงตาเลยครับผมสาธุสาธุสาธุ เอายกของขึ้นครับของที่ถวายยกขึ้นระดับอกนะครับผม นั่งตัวตรงๆเงยหน้าขึ้น ตาเคาะเสร็จแล้วก็วางลงเลยนะครับผมน้ำนะครับผม
ท่านผ่านแล้ววางจ้า เป็นสิริมงคลนะคะน้ำก็ได้เนาะ
สาธุสาธุสาธุ ฉันเข้าได้หลายอยู่บ่ สาธุ
บรรยากาศยามเช้าวันนี้บรรยากาศดีเนาะคุณหมอเนาะ
ครับผม
บรรยากาศดียามเช้า
แบบนี้มืดมืดเลยไหม
<laughs> ถ้าเป็นอากาศแบบนี้ทั้งวันก็คงจะดีนะครับดูผมจะถ่ายให้ดูท้องฟ้าครับ
หาที่พึ่งเลย
ท้องฟ้ามืดครึ้มนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีแสงแดดเลยนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีแสงแดดมืดครึ้ม หลวงตาท่านมองดูด้านหลัง
มีอยู่ครับมีอยู่ครับผมมี
หลวงตาว่ายังกับคุณหมอ
คนย่างตามหลังมีอยู่บ่ อยากให้น้อยก็โมเข็มก็โมพลแล้วครับผม
หลวงตาบอกว่ามีคนหลวงตามองข้างหลังว่ามีคนเดินด้วยไหมวันนี้นะครับ หลวงตาหันเลยดูข้างหลัง
สาธุสาธุอายกของขึ้นที่จะถวายนะครับผมถ้ายกไม่ได้ก็จับเอานะครับเงยหน้าขึ้นนะครับ เงยหน้าจับจับ
อย่างน้อยๆก็ผมแหละครับคนหนึ่งที่เดินกับหลวงตาเนี่ยครับ
สาธุสาธุ สาธุ
สาธุสาธุครับ วันนี้ไม่เยอะครับ วันนี้ไม่เยอะ ไม่กี่คนครับ
หน้าขึ้นคุณยายครับผม
ที่เดินด้านหลังนะครับ
อย่าจับอย่าจับหลวงตานะครับผมสาธุ ถวายนะครับยกขึ้นระดับอกนะครับผมแล้วก็นั่งตัวตรงเงยหน้าขึ้นนะครับดูหลวงตาได้เลยครับผม
อยู่ตรงตรงไว้นะครับ
สาธุสาธุชื่นชมบารมีเลยเงยหน้าชื่นชมบารมีหลวงตาเลยนะครับผมไม่ต้องก้มนะครับ ไม่ต้องก้มนะครับผม
ลอกตา คุณแม่ท่านลอกตา
สาธุสาธุสาธุสาวน้อยสาวน้อยสาธุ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  สาธุ สาธุ สาธุสาธุ สาธุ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  ยกของขึ้นนะครับที่จะถวายนะครับระดับอกนะครับนั่งตัวตรงๆเงยหน้า ดูหลวงตาเลยครับสาธุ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 จับด้วยครับโอ้ยอย่าพึ่งครับอย่าพึ่งใจเย็นๆนะครับผมไม่ต้องขนาดนั้นครับผม
<laughs>
สาธุ
สาธุสาธุครับ ก้มเข้ามานะครับด้านหลังนะครับ
เงยหน้าขึ้นเลยครับผมสาธุสาธุ
สาธุสาธุครับวันนี้ก็มีกันแค่นี้นะครับ ไม่หลายคนเท่าไหร่นะครับไม่เยอะนะครับ สวัสดีทุกท่านทุกคนยามเช้าๆนะครับ ยินดีต้อนรับท่านทุกคนเลยทาง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับ เป็น กำลังก่อสร้างถนนนะครับ
นั่งตัวตรงๆเลยนะยกขึ้นยกยกครับผมนั่งตัวตรงๆนะครับสาธุสาธุสาธุ สาธุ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 จับน้ำด้วยครับ
จับน้ำไว้ก่อนนะครับ
สาธุ สาธุสาธุเงยหน้าขึ้นครับไม่ต้องก้มครับไม่ต้องก้มนะครับ
ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube
ขึ้นเลยครับผม
ตั้มดั้มซิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนครับ
สาธุสาธุ